ทั้งสองเพลงนะคะ เพลงแรกก็คือ無限大の Yellow และเพลงที่สองก็คือ Maidreamin นั่นเองนะคะ เป็นเพลง original song ของทางร้าน Maidreamin เองค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบการแสดงของพวกเราสามารถไปรับชมได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตร้านเมโซสเปลชั้น3นั่นเองนะคะ เย้ค่ะแต่ว่าความสนุกของพวกเรานะคะ ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเพลงต่อไปก็คือเพลง
ดีมินพาสปอร์ตเซไกมูค่ะ เย้ เป็นไม่ว่าใครที่เดินผ่านร้านเรานะคะ ก็จะได้ยินเพลงนี้ใช่ไหม เพราะงั้นถ้าง่ายมากทุกคนก็อย่าลืมมาเต้นตามพวกเรานะคะ เราจะมีการยิงมิกใช่ไหมคะจีน่าจัง
ใช่ เดี๋ยวเราจะขอให้ทุกคนช่วยยิงมิกไปพร้อมๆกับพวกเราหน่อยนะคะ โดยการที่ถ้าพวกเราทำเป็นเนโกะอย่างนี้นะคะ
ง่ายมาก
เป็นแมวนะคะ ให้ทุกคนช่วยพูดคำว่าเนโกะจังเนโกะจังสองรอบนะคะ ถ้าหันไปอีกข้างหนึ่งเป็นแมวอีกรอบนะคะ ก็พูดว่าเนโกะจังเนโกะจังอีกรอบหนึ่งนะคะ
เนโกจัง
และถ้าสมมติว่าพวกเราทำมาเป็นรูปหูกระต่ายนะคะ ให้พูดคำว่าอุซาจังอุซาจังนะคะ แล้วก็เปียวเปียววู้ฮู้ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้นะ สนใจไหม แต่ว่า
จริงๆ ตอนเมื่อกี้ที่เต้นเห็นทุกคนเต้นตามด้วยนะ ยิ่งฝั่งนี้เขาเห็นอยู่คนหนึ่งเต้น
ใช่
<laughs> รอบนี้ก็มาเต้นตามพวกเรากันได้ถ้ามันง่ายมากจริงๆ
แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกเต้นนะคะ
โอเค
สามารถโวตะเกะยิงมิกไปพร้อมๆกับพวกเราได้นะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูช้าๆพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะทำอย่างนี้นะคะเนโกจัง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 
เนโกจังเนโกจังเนโกจัง
อุซาจังอุซาจังเปียวเปียวบูฮูนะคะ
อุซาจังอุซาจังเปียวเปียว
เดี๋ยวเรามาทำเร็วๆพร้อมกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าอ่ะนะเพื่อ make sure ว่าทุกคนพร้อมนะอ่ะนะ3 2 1 เนโกจัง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 
เนโกจัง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 อุซาจังอุซาจังเปียว
อุซาจังเปียวเปียววู้ฮู้เย้
เอ๊
ดูเหมือนทุกคนจะพร้อมแล้วนะพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ง่ายไหม พร้อมยัง
พร้อม
พร้อม
โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันพูดคำว่า
มิวสิก
Music スタート เพื่อเริ่มการแสดงกันนะคะอ่ะนะ3 2 1 Music スタート。
มิวสิก